สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปใส่วะภูเชือกวิวนะครับพบกับผมนะครับ อามุติไก่
โยโย่ไอ้พี่
เอาเยอะเพื่อนเอาเยอะเพื่อนนี่ ไปก่อนนะครับ10 ปีข้างหน้ามาดูนะทุกคน
ไม่รู้ว่าแฟนใครคืนนี้เซ็ตกูเบิร์ด
แฟนใครเซ็ตกูเบิร์ดเหรอ ดูครับนี่ สู้ไหนเพื่อน
กูชอบเนี่ยเทนไอเนี่ยเป็นดำ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มีเกงในตัวเดียวนะ
แขวนไว้ดิแขวนไว้ดิ
ในตัวนี้คือ
เอาเพื่อน โอ้โหแล้วมึงเอาเกงมากี่ตัวเอาเกงในมากี่ตัวนะ
ตัวใส่ด้วย
กูแม่งมั่วไอ้เหี้ย
ลาวที่เก่ง
ไอ้โบราณ
เศรษฐกิจหมื่น
กูแม่งตัดจริงมันใส่งานมึงซื้อตัว
เอ้าซุ้มไฟกันไปละชั่วโมงหนึ่ง
บ่ได้ไปใส่เอาเอาตีปั๊บตีปั๊บแล้วเลยเอา
สเล้งไฟดีได้หักที่มึง
กับมือ
ของเข้าตัว
เอาหาหกคนมาซอยกันไฟ
ของแต่ของบักโย
เหนื่อยมากครับ
พัดแนวนอนดิ
เอาพอได้นอน
ได้นอนนะ
เป็นกฎของ
ได้นอนนะ เฮ้ยวอลเลนด้วยวอลเลนว่ะวอลเลนว่ะซาลิวอลเลนว่ะโอ้
จะเป็นพัดแนวนอนเลย
นี่ครับ คุณทำอะไรอยู่จ๊ะ
ถ่ายรูปให้ตาลค่ะ อุ้ยมันไม่สวยเลยตาล
โอ้ย
นี่แหละเช่น
กองถือใจห้อง20 บาท
กว่าท่านอนอยู่ทางนั้นแล้วกู
เฮ้ยทำอะไรใส่ ตอนเดียว
แมน
เอาทายมึงน้ำด้วยยืนเหมือนเลย
ทำไมมันรูปลง
ยืนในบูธคุณ
แค่ลุงรักคนเดียวกัน
มีแต่หมู
นี่หัดรวม
มันมีไก่นะไก่
เฮ้ย
มีแต่หมูเหรอ
วันแชมเปี้ยนชิพ
บาโว
ช่ำเป็นสิบ
วันนี้วันอะไร บาโววันนี้วันอะไร
วันแชมเปี้ยนชิพ
วันศุกร์โอเควันศุกร์สวัสดี ขอบใจมากครับสวัสดีครับวันศุกร์ครับ
โอ้ยทำไมเสียงขนมปังหล่นเลยวะ
แอคหน่อยแอคหน่อย
เอ็กป่ะ
กูถ่ายไกล ไอ้บอกกล่องนี่บอกกล่องนี่
บอลไหนว่า
ยังไอ้เหี้ยยัง
เนียนอยู่เนียนอยู่เนี่ย
โอ้เชฟ เจี๊ยบยังกันดูเดี๋ยวอายุนี่มีการมาจะจอนยอนมาจะจอนยอน
เหี้ยเลยน่ารักอีหลีว่ะ
อันนี้
ข้อแหงว่ะข้อแหงว่ะ
เหรอ
ไม่
แดกเบียร์เพื่อน
ก็ทำไมตามึงเนี่ยเยิ้ม
ถ้ามึงกินเบียร์แน่วันนี้
ตามึงดูลอยๆนะ ตาดูลอยๆนะ
ขึ้นฟีบ่อยแล้ว
ช่วยขึ้นเหมือนกัน คนนี้เขากำลังยุ่งกับโซเชียลนะทุกคน เขาไม่สนใจอะไรเลยครับ คนนี้เขายุ่งกับการกินอย่างเดียวครับไปรอเพื่อนนะผม นี่ คุณกินไก่อย่างเดียวเลยหรือไง
กินไก่ค่ะกินโปรตีน
โอ้โปรตีน ต่อครับรีบต่อครับ
มันก็ดีสำหรับตัวเรา มันไม่ได้ดีสำหรับใครเลยนะ อย่างที่ผมได้พยายามสื่อสารผ่านบทเพลงนี้นะครับเราไม่เหมือนกันเราไม่เหมือนกันจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า
เหมือนฟูมูลเลยอ่ะเหมือนฟูมูล
แมนไอ้มันสีแห้งเลย แบบแบบเป็น เราเอาเลยนะ เดี๋ยวไว้ให้นะ ฮะ
เอาดิ
กินเหรอ
เอาดิ
เฮ้ย
เดียวเลย ยกเพื่อน มันกูนะ
ครั้งแรก
ทุกคนครับเราไม่เหมือนกันนะ
แม่ง
เราความสำคัญอะไรของเราเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอะไรเลย คนทุกคนอยากให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเราเป็นให้เขาไม่ได้เขาก็เลยไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นนะครับ แล้วก็บทเพลงจริงๆเราไม่ควรไปคาดหวังให้เขาต้องเป็นที่เราคิดบางสิ่งมันอยู่ของมันดีๆความงดงามของมันก็อยู่ตรงนั้นดีๆเราไม่ต้องไปเก็บ
บักอามรอระ
ถ่ายรูปกูลงสตอรี่ในไอจี ไอ้เหี้ยถ้าคนอยู่สิ
อันนี้คือหลังตรงวะ
ใส่ทางไหนนะทางไหนนะ
อันนี้คือหลังตรงเหรอ
บอกว่าค่อยเลย
เอียง
ไอ้ มี
ไม่มันด่ากูเลย
กูไม่ได้หอยเลยกูหอยเดี๋ยวเราเล่าเองไอ้มันลุกขึ้นแล้วก็ไม่ได้ออกไป
เออแบบเลยโอเคทำไม่ได้ออกไปแบบนั้น
หนาเสียเลยหนาเสียเลย
กูบอกมึงเลยว่าเฮ็ดดิบ่ได้แม่งก็พัก
เราบอกว่าหลังตรงหลังตรงนะโอเคทำไม่ได้ออกไปแล้ว แบบตัดอันนี้เอา
ไอ้เหี้ยแต่คนเข้าไปนะตบมือกู แม่
อ๋อเขาอยากให้มึงโซ่อยากให้มึงแสดงออกไง
กูบอกคือเดียวเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดิบ่ได้แม่ยังพักกูไปอยู่
เดี๋ยวพี่สอนหน่อย
เขามองไป
มันสิบ่อันนั้น
ก็ถ้าเธอลงไปแล้วมองเห็นเป็นเอียงมันตัดเป็นก็จะสายตามันจะตรง
มันชนแบบพื้นที่มันแบบเละเทะมากเลยนะเว้ย
อะโบถ่ายวิดีโอ
ฝากถึงแฟนในอนาคตมันนะครับ จะบอกว่าถ้ามึงดูแลไม่ดีนะ มึงเจอกูแน่สัตว์ แต่แบบ เพื่อน love ครับเพื่อน love ปีสุดท้าย เพื่อน love ก่อนจบ
ค่ะทีม
แล้วครับ แล้วบางวันครับผม
โอ้โหก็บอก
มาดูทักษะการแต่งหน้าของเจ๊เขานะครับ ครับ นี่มีบุงมีเบ้ด้วย ครับทักษะการดูดของพี่เขานะครับนี่ตื่นเช้ามาก็ดูดเลย
มากาแฟยาสอบ
ดูดมากเหรอครับ นี่ ทุกคน ตอนนี้ยายแก่นะครับทุกคนเขาบอกแล้วเขาเป็นคนแก่นะครับ
โอ้ยเพราะอะไรบอกเขาว่าเขาแก่
ทักษะการแต่งหน้าของเขานะครับทุกคน
ไม่เอาไม่อยากแชร์
ที่นั่นนู้น
เออเขาเป็นคิวเด็ก
นะครับ
กลับแล้วเนาะ
รีบกลับเลยครับ
อันนี้กลับแล้วครับ
ไม่ครับอยู่เฝ้า
โอเคครับ
ร้านเอง
ยอดน้อง
เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางไปครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ครับ